ที่โรงปุ๋ยปางช้างแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นางอัญชลี กันมาพิจิตร ผู้บริหารปางช้างแม่สา ให้การต้อนรับ ดร.สุมิตร อธิพรหม รองผู้อำนวยการฝ่ายประสานงาน และกิจการพิเศษ ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมเห็ด ป่าแม่โจ้ พร้อมคณะ นายทวีศักดิ์ อ่องสิริกุล ประธานกลุ่มวิสาหกิจ ชุมชนสร้างป่าสร้างรายได้ เพิ่มมูลค่าใบไม้ ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ทั้งหมดมาสาธิตพร้อมให้ความรู้จากการทำปุ๋ยสูตรต่างๆ โดยเฉพาะการเพาะเห็ดป่า เห็ดสวน เห็ดเพาะที่เพาะขายทั่วไป โดยการนำเชื้อเห็ดผสมกับปุ๋ยมูลช้าง อัดเม็ด และปุ๋ยมูลช้างชนิดผง เพื่อต่อยอดการสร้างมูลค่าเพิ่มของมูลช้าง และยังช่วยส่งเสริมรายได้ให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สร้างป่า สร้างรายได้ เพิ่มมูลค่าใบไม้ ที่นำกระถางแปรรูปจากใบไม้ โดยนำกระถางที่ทำจากมูลช้าง และกระถางใบไม้นำมาเป็นกระถางเพาะเห็ดจากมูลช้างด้วย นางอัญชลีกันมาพิจิตร ผู้อำนวยการปางช้างแม่สาเผยว่า การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพจากมูลช้าง ปางช้างแม่สาดำเนินการมานานถึง สาม ปี เพื่อให้คุณภาพของปุ๋ยมูลช้างเหมาะสมกับพืชแต่ละชนิด และเหมาะสมกับวิถีชีวิตของชุมชนเกษตรอินทรีย์ และชุมชนเมือง โดยความร่วมมือและการต่อยอดพัฒนาทำต้นแบบ ปุ๋ยมูลช้างจนกลายมาเป็นคชาภัณฑ์ ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งผลิตขึ้นที่ปางช้างแม่สา จึงนับเป็นอีกทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่ต้องการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตให้กับพืชผลทางการเกษตรที่สามารถจับต้องได้ สามารถลดรายจ่ายในการซื้อปุ๋ยในการปลูกพืชผลทางการเกษตร ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจาก ดร.สุมิตร อธิพรหม รองผู้อำนวยการฝ่ายประสานงานและกิจการพิเศษ ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมเห็ดป่าแม่โจ้ ได้มาแนะนำต่อยอดเพื่อพัฒนาดินปลูกพลังช้าง แบบดินพร้อมปลูก พัฒนาปุ๋ยอินทรีย์ เพิ่มพลังดินแบบผง แบบเม็ดปุ๋ยอินทรีย์ แบบมีเชื้อเห็ดผสมผสาน พร้อมทั้งปรับสูตรดิน ปลูกสำหรับกระถางปลูกกึ่งสำเร็จรูปสมาร์ทคัพ เพื่อต่อยอดและหารายได้เพิ่มมาดูแลช้างไทยที่ปางช้างแม่สาแห่งนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักจริงๆ ก็เพื่อให้ผลผลิตที่ได้จากช้างกลับมาดูแลช้าง ซึ่งเป็นสัตว์ประจำชาติของไทย
เห็ดจะโตไม่โตเนี่ยครับมันอยู่ที่อินทรีย์วัตถุที่เห็ดเหล่านั้นขึ้น นะครับแต่เป็นต้นว่าเห็ดจะหยอกใหญ่ไม่ใหญ่ตรงนี้มันอยู่ที่ ออกมาได้นะครับก็สามารถที่จะตัดในก้อนในกระถางมูลช้างนี้ได้ ครับ
แต่เห็ดถอบที่ทำได้
การขยายส่วนใหญ่ก็ยังอาศัยต้องอาศัยรากไม้ นะครับเนื่องจากว่าเห็ดถอบเนี่ยมันไม่
การพัฒนา product ที่ ใช้ มูลช้างให้เกิดประโยชน์นะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คิดแต่เรื่องปุ๋ยมูลช้างอินทรีย์นะคะซึ่งจะไปบำรุงพืช ต่างๆแต่ว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับทางอาจารย์หลายๆท่านนะคะแล้วก็ได้ทำงานร่วมกับ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วเนี่ยเราก็เกิดเกิด vision หรือว่าเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะมันแค่ปุ๋ย อินทรีย์ธรรมดาแล้วเนี่ยเราก็ยังก่อให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆได้จากตัวของมูลช้างที่จะนำมาเป็นส่วนหนึ่ง ของงานวิจัยเช่นการเพาะเห็ดนะคะการเพาะเชื้อเห็ด หรือว่าการที่จะสามารถที่จะ ทำ product อื่นๆขึ้นมาได้อีกเพื่อที่จะ ช่วยเหลือกัน
นิดนึงค่ะ กว่าที่เชื้อเห็ดราจะเข้าสู่รากต้นไม้ บางทีอ่ะถ้าถ้าเร็วหน่อยก็อาจจะภายในหนึ่งปี แต่บางส่วนใหญ่แล้วตามผลงานวิจัยส่วนมากจะสามถึงห้าปีเป็นอย่างน้อยนะคะ อันนี้ก็คือเราก็จะทำในลักษณะที่ควบคู่กันไปนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะสั้นเราก็จะใช้เห็ดที่ สามารถออกเห็ดได้ภายในเจ็ดวันสิบวันหนึ่งเดือน หรือว่า
Growth hormone ฮอร์โมนที่เร่งการเจริญเติบโตของพืชดังนั้นผักก็จะโตดีจะงาม
อืม
ดังนั้นมันจะเกื้อหนุนกัน
ใช่ครับ
ดังนั้นพอเราเอาเอาตัวสปอร์เห็ด หรือเอาตัวดอกเห็ดหรือก้อนเห็ดเนี่ย
อืม
มาอัดก้อนรวมกับปุ๋ยมูลช้างเนี่ย
อืม
ก็เชื่อได้ว่าน่าจะเกิด เป็น เหมือนว่าตัวจะไม่ใช่ส่งโดยตรงครับ กลุ่มนี้จะไปย่อยย่อยพวกเศษวัสดุทั้งหลายเนี่ยครับให้ให้เปลี่ยนเป็นธาตุอาหาร
ได้ก่อน
อ๋อ
ที่พืชใช้ได้
อ๋อ
กลับไปสู่วัฏจักร
ให้ย่อยก่อน
จะเอาไปใช้กับอีกอันนึงคือกลุ่มนู้นที่เป็นไมคอไรซ่าเนี่ย
อ่า
ส่งอาหารสังเคราะห์แสงเสร็จส่งอาหารลงมาที่ราก
อ่า
เห็ดเขาก็เอาไปใช้ในขณะที่เห็ดเขาก็ไปย่อยพืชไม่สามารถใช้ได้โดยตรงเขาก็ไปย่อยให้
อ่า
พอย่อยให้ปั๊บพืชก็สามารถดูดซึมกลับขึ้นไปได้อันนี้คือพึ่งพากัน
พืชก็ออกไปเลย อ๋อโอเค โอเคเข้าใจแล้วครับ
เป็นแบบพึ่งพิงกันครับ
มันก็จะมีเห็ดขึ้นอยู่แล้วตามธรรมชาตินะคะสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในมูลช้างแล้วก็ใช้ มูลช้างเป็นอาหารเนี่ยนะคะก็มีพืชหลายอย่างพืชหลายอย่างแต่ทีนี้วิธีการทำงานเนี่ยเราจะแบ่งงานกันเหมือนกับว่าเราเป็นผู้ผลิต เรากับช้างเป็นผู้ผลิตมาใช้หรือไม่นำมาพัฒนา มันก็จะย่อยสลายไปตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะก็เป็นดินเป็นดินธรรมดาไป ที่ต่างชนิดกัน โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจอย่างตัวกาแฟ ตัวกาแฟเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ากาแฟเนี่ยจะดูดใช้แร่ธาตุในดินเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าปลูกหลายปีเนี่ยก็จะทำให้รสกาแฟเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องบำรุงดินด้วยด้วยปุ๋ยที่ดีๆ คือยิ่งปุ๋ยดีที่สุด ดีมากเท่าไหร่เนี่ย ตัวกาแฟก็จะออกมารสชาติดีมากเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ได้รับข้อมูลมาจาก
กระสอบหนึ่งก็เกือบ สองพัน กว่าบาทละ นะครับ มันก็เลยว่าเป็นจากวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ เนื่องจากทางปางช้างแม่สานะครับร่วมมหาลัยแม่โจ้กับวิสาหกิจชุมชนนะครับ เอ็ม ยู ร่วมกันที่พุทธ
มันเป็นชิ้นเล็กลงใช่ไหมคะ
ส่วนที่สำคัญก็คือส่วนที่เป็นคลี่ของดอกเห็ดหรือว่าถ้าเป็นเห็ดเผาะก็จะเป็นส่วนเนื้อข้างในที่แก่แล้วนะคะ ที่ขาวๆเนี่ยเอาไปทำกับข้าวนะคะไม่ต้องเพราะว่ามันยังไม่ถึงวัยช่วงเวลาที่เขาจะเจริญได้
อันนี้เป็นเชื้อเข้มข้นเลยนะครับปกติเนี่ยเราต้องไปขยายอีกต้องต้อง ต้องสิบส่วนนะครับ ที่จะ
เวลาเขาสาดไปเนี่ยถ้าเขาลดไปข้างทางแล้วมีต้นไม้ที่เป็นพืชตายนะครับส่งโรงพยาบาลไปเนี่ยแล้วก็ตัวอย่างเห็ดเอามาให้
ถึงเกิด ไม่ทัน
เป็นเห็ดชนิดกินได้
เห็ดส่งผลนะครับ
ผล
ครับกลุ่มนี้เราสามารถทำเป็นเห็ดสวนได้หรือว่าเห็ดกระถางได้ นะครับถ้าเราได้ปุ๋ย
อ๋อ
อัดเม็ดนะที่มีเชื้อเห็ดนะครับ
ครับ
ไปใส่ในตัวที่เป็น
ห้าขวบเอง เป็นอ่าอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
อาทิตย์ ถึงแม้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
สิบห้าวันนะครับ
ครับ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้อง